ขอโอกาสครูอาจารย์ มื้อนี้อาตมาก็บ่มีหยังหลาย แต่ว่ามีบุญผลายาวหลาย มาอยู่หม่องวัดป่าโนนคำสมบัติ การเฮาเข้ามาปฏิบัติธรรมในวัดเนี่ย ให้นั่งมานั่งสมาธิ ศีลปัญญา ฟังเด้อเนี่ย ศีลปัญญา เฮาตั้งใจเอา สมัยอาตมาบวชใหม่ๆ <coughs> ปู่เฒ่าเพิ่นว่า คุณบ่ได้หนังสือ เฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่า โอ้ย จักแล้วขาน้อยก็บ่ได้อีหลีนะ ว่านั่งก็นั่งโดนบ่ได้ดอก ขาหัก ปี 39 รถทัวร์ชนไก่ลำปางก็นั่งบ่ได้โดนดอก เพิ่นว่า ให้นั่งสมาธิให้มันถึงเด้อ เพิ่นว่า คำว่าถึงคนโบราณคือว่านั่งโดนๆ นะ ให้คุณตั้งในใจไว้ว่า มื้อนี้ให้ได้จัก 6 7 หรือเอาฮอด 10 น่ะ เพิ่นว่านะ ก็ซ้ำพ่อแม่มานี่ล่ะ ศีลภาวนาสมาธิ นั่งให้มันเที่ยง จิตใจให้มันเบิกบาน อย่าลืม ฟังให้ดีละบาด ศีลห้า จำไว้ ศีลห้า ให้ปฏิบัติได้ ผู้ใดปฏิบัติศีลห้าได้ บ่มีความโมโหโทโส ฟังให้ดี เฮาเข้ามาวัดนี่ ไผก็อยากได้บุญเบิดผู้คน เฮ็ดจั่งใดสิได้บุญ ฟังให้ดีเด้อ ทาน ให้ทาน ให้มีใจ จิตใจโอบอ้อมอารี ต่อพี่ต่อน้อง ให้ทาน คำว่าทานเนี่ย มันก็ต้องได้บุญ เฮาเฮ็ดบุญ มีหน่อยก็ทานหน่อย มีหลายก็ทานหลาย ทาน 10 บาท 20 บาท 1,000 10,000 100,000 ได้บุญเบิด ได้ขึ้นสวรรค์ ขอให้ทาน ผู้ใดทานก่อนได้บุญก่อน ซ้ำพ่อแม่พี่น้องโยมญาติธรรมสายวัดโนนคำสมบัตินี่แหละ มันบ่ยากจักดี การทำบุญนั่น อยู่ในใจเจ้าของ มีหน่อยก็ทำน้อย มีหลายก็ทำหลาย เพิ่นเว้าอีกคำหนึ่งบาด ฟังให้ดีเด้อญาติโยม เฮ็ดบุญไสก็อย่าลืมพระผู้ใหญ่อยู่บ้าน พระผู้ใหญ่คือพ่อกับแม่น่ะ เพิ่นว่า ผู้ใดเฮ็ดให้พ่อแม่น้ำตาไหลนั่น น้ำตาออก บาป คือบาปแนวใดบ่ มันจะตกมาเพื่อลูกเพื่อเต้าเฮาเนี่ย ลูกเต้าเฮามา มันก็บ่ฟังความเฮา เพราะบาปตัวเฮาด่าพ่อด่าแม่นั่น บุญคุณพ่อแม่ผู้เฒ่ากันว่า ส่ำภูเขาเนี่ย แต่ว่าปู่เชียงรางบอกว่าส่ำภูเขาและส่ำฟ้าเนี่ย บุญคุณพ่อแม่ ให้เฮ็ดเอาเด้อ ญาติธรรม ผู้ใดเฮ็ดกับพ่อกับแม่เนี่ย ได้บุญหลาย พ่อแม่เพิ่นสมัยโบราณ มีลูกอยู่สี่ห้าคนนี่ล่ะ เพิ่นสิแบ่งไฮ่แบ่งนาแบ่งให้เบิดทุกคน เพิ่นเอาส่วนหนึ่งเป็นของพ่อของแม่ ผู้ใดเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นั่น จั่งสิได้ส่วนนั้น มันก็ต้องได้ตัวผู้ใดเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้พ่อแม่ นี่แหละอานิสงส์สุดยอดที่สุด การเฮ็ดกับพ่อกับแม่ ผู้ใดเฮ็ดให้พ่อแม่น้ำตาไหลนั่นบาปเพิ่นว่า บาปบ่ถึงขั้นตกมรกหรอกเพิ่นว่า เพิ่นบอกให้อาตมาฟังเด้ออาตมาเอาคำสอนของผู้เฒ่ามาบอกให้โยมพ่อโยมแม่ฟัง สิเอาไปปฏิบัติก็ได้บ่ไปวัดก็ได้ ฟังให้ดี การทำบุญนี่มันว่าได้บาดเพิ่นจะเน้นไปทางทำบุญเด้อ ทำบุญนี่อยู่บ้านก็ทำได้เพิ่นว่า เฮ็ดบุญกับลูกกับเต้ากับหลานนี่แหละ บ่มีโอกาสมาวัดกับพระเพิ่นไปบิณฑบาตครับ ยกมือใส่เข่าก็ พ่อแม่เอ้ยมารับเอาเด้อ พวกลูกบ่ได้ไปวัดไปว่ามาใส่บาตรเอานี่ล่ะ มันอันนี้คือบุญ บุญใหญ่ดีบาตรเพิ่นว่า เฮ็ดกองบวชกองกฐินให้ลูกให้เต้า ผู้ใดเฮ็ดตัวนี้ ขึ้นสวรรค์อย่างเดียวเพิ่นว่า ฟังให้ดีเด้อ ขึ้นสวรรค์อย่างเดียวเพิ่นว่า ทางขึ้นไปสวรรค์นรกมีสองทางเพิ่นว่า เพิ่นเปรียบเปรยฟัง ผู้ใดเฮ็ดบุญหลาย ก็สิได้ไปเกิด เป็นมนุษย์เพิ่นว่าผู้ใดเฮ็ดบุญหน่อย ก็ได้เกิดเป็นสัตว์สาวาสิ่ง ผู้ใดเฮ็ดบุญหลายก็ได้เกิดเป็นมนุษย์เพิ่นว่าก็จะได้เกิดมันมาง่ายๆเพิ่นว่า ให้มาวัดนี่ฟังให้ดีเด้ออย่าเอาของวัดเป็นของตัวเอง มันบาปมันสิตกมรกเพิ่นว่า บ่ว่าแต่ญาติโยมพระคือกัน คันเอาของวัดเป็นของตัวเองนี่ ปู่เฒ่าเพิ่นบอกเปรียบเปรยฟัง บ่ได้ไปตกมรกหรอกพระนั้น เป็นเปรตอยู่ในวัดนี่ล่ะเพิ่นว่า จังว่าสิแม่นบ่แม่นก็บ่ฮู้หรอก จังว่ามาคิดว่าพระผู้ใดมาเจ้าของเจ้าของของวัดเป็นของเจ้าของ ซ้ำอาจารย์เนี่ย เพิ่นมาภาวนาอยู่นี่เกือบ20 ปีแล้วเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างเนี่ย พ่อแม่พี่น้องก็ซอยกันเพิ่นก็ซอยกัน บ่แม่นย่องบ่แม่นย่องแต่ดูพี่เจ้าของนี่เรื่องจริงเพิ่นเฮ็ดหม่องจอดรถทั้งหลังหน้ากุฏิอาตมามีอยู่5 ซอง <coughs> ทั้งหินทั้งหยังทั้งหยังทั้งอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง นี่แหละความเมตตาของเพิ่น เงินเพิ่นน่ะนะบ่แม่นเงินไผหรอก พี่น้องอยากออกซอยเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเพิ่นบ่ได้ไปแพ้ ความเมตตาของพระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดบุญ สร้างวัดสร้างว่า พระองค์ไหนรูปไหน บ่อยากให้วัดเจ้าของเศร้าหมองหรอกมีแต่อยากให้ดีเบิดแต่ว่าความเพียรของอาจารย์เนี่ยสุดยอด เพิ่นเว้าให้อาตมาฟังมีหยังเพิ่นสิย่างไปหาเพิ่นละเพิ่นบอกคำหนึ่งนี่คิดอยู่เด้ เพิ่นเฮ็ดธรรมะทำหยังเพิ่นไป ผู้เสี่ยงผ้า กันทำวัดเด้อ ผมเฮ็ดธรรมะ กว่าเพิ่นสิได้นอน เป็นว่าสุดยอดอีหลี นั่นล่ะ ความเพียรของเพิ่นน่ะ ก็บอกพี่บอกน้องเฮา พากันมาวัดเนี่ย งามหลาย แม่ขาว พ่อขาว ญาติธรรม มีหยังก็เอามา การเข้ามาวัดเนี่ย เบิ่งแม่ขาวเพิ่นไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่หาตาบอก เพิ่นไปเฮ็ดงามตาหลาย ลางเทื่อย่างจงกรม คืองามแท้ คือมีระเบียบ แต่ธรรมดามันก็มีระเบียบเบิดคู่วัดนั่นล่ะ แต่มาเบิ่งแล้วมันงามตา บาดนี้อาจารย์มาเฮ็ดหม่องย่างจงกรม มันสิได้ย่างไกลกว่าเก่าเด้ โยมแม่ขาว โยมพ่อขาว คือถนนนี่มันถนนวัฒนธรรม ให้เฮาดูแลรักษาซอยกัน วัดโนนคำสมบัตินี่ เปิดให้เบิดทุกคน เปิดกว้างให้เบิดทุกคน มาจำศีลภาวนา ศีลภาวนา ให้พยายามรักษาเอา คือคำผู้เฒ่าเพิ่นบอกอาตมาเลยว่า ถ้าเป็นศิษย์ก้นกุฏินี่ ขอสามอย่างเพิ่นว่า มีหยังแหน่ล่ะข้าน้อย หนึ่ง อย่าตั๋ว เพิ่นว่า สอง อย่าลัก สาม อย่าเว้าคำหยาบ ด่าพ่อออกแม่ออก มันสิเบิด เบิดอีหยังบ่ เพิ่นให้คาถานั่นคาถานี่ จั่งว่าปู่เสียง ปู่เสียงด่างตั๋วบ่ได้ ก็จั่งว่าเว้าให้โยมพ่อแม่ฟัง ให้ถือเอาสามอย่างนี่ บ่ตั๋ว บ่ลัก บ่เว้าหยาบ เว้าหยังเนี่ย ถือเอาสามอย่างเนี่ย คืออย่างเฮามาจำศีลเนี่ย ศีลห้าพยายามรักษาให้มันได้ ฟังให้ดีเลย แม่ขาวเฮา รักษาให้มันได้ บางคนมาจำศีล คนข้างเฮือนใกล้ๆ ถัดๆ ครับ สิมามองว่า โอ้ย จั่งซั้นสิ เขามองจั่งใด เฮาก็บ่ต้องไปสนใจ ใจเฮานี่ สมาธิให้มันเที่ยง ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง คันเฮาปล่อยวางน่ะ จั่งใดมันก็ได้กุศล สุดยอด แม่ขาววัดเฮาเนี่ย การย่าง การเดินจงกรม มาเฮ็ดมาซอยกัน อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีกฐินวัดโนนคำสมบัติน่ะ ผู้เพิ่นมีเงินมีทองมันมาจองกฐินเนี่ย เพิ่นมีจิตใจโอบอ้อมอารี เพิ่นบ่ได้แพงดอก พี่น้องมาซอยเพิ่น มาทำบุญกับวัดบ้านเฮา ผู้ใดมีมุ้ง มีสาด มีหมอน ก็มาซอยกัน วัดเฮา บ่จำเป็นต้องว่าเขาจองกฐิน ขอฐินดอก การต่อบุญ การทำบุญ การสิได้อานิสงส์ ฟังให้ดีเด้อพี่น้อง เห็นบ่ไม้สวรรค์น่ะ สังเกตบ่ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ไม้สวรรค์น่ะจะพาขึ้นสวรรค์เพิ่นว่า บ่พาไปตกนรกดอกเพิ่นว่า เฮามี 10 บาท 20 บาท 100 บาท ก็เสียบใส่ไม้สวรรค์น่ะถือไว้ พ่อแม่มีลูกมีหลานมาก็ให้ลูกหลานถือไว้ เป็นอานิสงส์นี่คือบุญที่พาขึ้นสวรรค์ พี่น้อง จำเอา ครับอีกอย่างหนึ่งเป็นพระเพิ่นว่าเพิ่นบอกอาตมาเด้อ พระในยามสังฆทาน สิบ่มีไผอยากไปหรอกเพราะว่าทางวัดมันหิวนอน เพิ่นเว้าเพิ่นว่าการไปสังฆทานนี่สิได้อานิสงส์หลาย บ่ว่าพระว่าโยม วัดนั่นเพิ่นสิประกาศอยู่เลยดอกต่อยอดต่อยอด พ่อแม่พี่น้องเขาก็ไปต่อยอดที่ละ20 บาท100 50 บาทยอดคือยอดจะได้ขึ้นประตูขึ้นสู่สวรรค์ การทำบุญทำทานดีเบิด ผู้ใดเฮ็ดก่อนได้ก่อน ฟังให้ดีผู้ใดเฮ็ดก่อนได้ก่อน คืออย่างนี้นะบ่จำเป็นดอก ผู้เชียงนางว่ามันเว้าสิให้มาเฮ็ดบุญวัดเจ้าของได้นุ่งการสมบัติได้ผู้ใดไกลอยู่ไสก็ไปเฮ็ดโลดวัดบ้านวัดป่า วัดใดก็สร้างเฮ็ดเอาโลดบุญนั่นได้บุญเบิด คือวัดใหญ่ มันได้เว้าให้ยาวซะเนาะอาจารย์เนาะ วัดใหญ่ คือวัดไกลกังวล ชื่อเดิม ปู่ใหญ่ คือหลวงปู่สาย เพิ่นตั้ง เป็นวัดป่าไกลกังวล แต่กี้อาจารย์ใหญ่ก็อยู่วัดค่ำสำราญนั่นน่ะ บาดที่เพิ่นมาอยู่นี่ หลวงพ่อเพิ่นได้เปลี่ยน วัดป่าหนองยาวซั่น ยามวัดใหญ่นี่มีการมีงาน กิ่งก้านสาขาเพิ่นนี่ เพิ่นสิไปเบิดเจ้าอาวาสลูกวัดนี่ คือกิ่งก้านสาขานี่ตัวนี้คือการกิ่งก้านสาขาวัดไกลกังวล พระอาจารย์มาเพิ่นมา ภาวนาอยู่นี่ เกือบ20 ปี เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างมานี่ อย่างว่าพี่น้อง ซอยกันพัฒนาวัดเฮาเด้อ ยามวัดใหญ่เพิ่นมีงาน เพิ่นจะมีสมโภช ไปพี่น้องไป ผู้ใดมีรถเอา ญาติโยมไปนะผู้นั้นสิได้อานิสงส์หลาย ไปเบิ่งเพิ่นย่างแบบ <coughs> เพิ่นสิมุ่นพระเถระมาเทศ แม่ขาวเนี่ยให้ตั้งใจฟัง พระผู้ใหญ่พระเถระบ่ว่าเป็นมหาสมหมาย เป็น พระอาจารย์ยุทธศักดิ์อาจารย์ศิษย์ หลวงพ่ออุทัยวัดป่าพระวันนี่เทศให้นั่งฟังเอา อาตมาไปกับพระอาจารย์เนี่ย บ่ได้ไปนั่งหากินกาแฟคุยกับหมู่หรอก นั่งเฝ้าอาจารย์ ฟังเพิ่นเทศมันสิคายออก เพราะอาตมาก็ว่ามันคนดี <laughs> คนชั่วมาบวชจักสิเบิดเวรเบิดกรรมหรอกผู้เฒ่าเพิ่นว่า ขน้อยมาบวชสิเบิดเวรเบิดกรรมอยู่บ่ผู้เฒ่า เบิดวัฏบ่สึกเพิ่นว่า เขาก็ปากหรอกขโยมาเท่าพวกนี้นะจะว่าบอกญาติโยม ให้ตั้งจิตตั้งใจมา เข้าวัดฟังธรรม ภาวนาปล่อยวางปล่อยจิตปล่อยใจให้ว่าง อย่าไปคิดว่าโอ้ย กูคือถูกแท้กูคือรวยแท้เพิ่นว่า อย่าไปคิด การทำบุญนะผู้ใดยังมีพ่อมีแม่ฟังให้ดีเด้อ ให้เฮ็ดดีกับพ่อกับแม่เนี่ย จากรวยก็สิรวยขึ้น ผู้ใดเฮ็ดบ่ดีกับพ่อกับแม่ ทุกข์ผู้เฒ่าเพิ่นว่าทุกข์ผู้ใดเฮ็ดให้พ่อแม่น้ำตาไหลนั่น แห้งคัก ยามเพิ่นยังมีชีวิตอยู่นี่ ให้เบิ่งเอา ผู้เสียงดังมันคือสิเว้าไปหลายแท้คือหูหลายแล้วแต่บ่แม่นหูหลายเป็นเรื่องจริง เฮ็ดกับพ่อกับแม่นี่ มีแต่ขึ้นสวรรค์มีแต่ดีเบิด ผู้ใดเฮ็ดบ่ดีกับพ่อกับแม่นี่ จากด้วยจะเป็นทุกข์ ฟังให้ดีเด้อพี่น้อง ญาติโยม ยามสงกรานต์คันผู้ใดจักควม หาแนวอยู่แนวกินแซ่บๆ ไปให้แม่ ขันนั่นขันน้ำหอมน่ะมาสรงน้ำในวัดเดียวกลับเมื่อไปล้างตีนให้พ่อให้แม่ ผู้นั้นที่เจริญที่สุด จำไว้ คือจังพระอาจารย์นี่แหละบัด เพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแต่ว่าแม่เพิ่นก็มามื้อนี้พูด อยู่วัดบัวเทียมทั้งไปหน้าจรวดเพิ่นยังมา ความเมตตาของเป็นแม่นะ ผู้เป็นลูกนี่แห่งที่ปลื้มใจหลายเด้ พระอาจารย์เพิ่นเป็นพระเถระเพิ่นบวชเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพุทธาเพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเลย แห่งสิริบุญหลาย เบิ่งที่วัดพระอาราม เพิ่นอธิษฐานมาเกือบ20 ปีว่าอยากให้มีพระสงฆ์องค์เจ้ามาจำวัดนำเน่มาอยู่นำว่าซั่น เขามีมาหลายอยู่กันบ่ได้อยู่นำเพิ่น มีแต่ผู้เสี่ยงผู้โลนนี่ล่ะ <laughs> ผู้ว่าบ่ม่วนนี่มาขนของมาอยู่นำเพิ่น ก่อนจะมาก็บอกอยู่พระอาจารย์ ข้าน้อยเป็นโรคเบาหวานโรคไตเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้เด้อว่าซั่น ความมีเมตตาอาจารย์เพิ่นว่าจังได วัดตะปูมา จักเพิ่นว่าเพิ่นจะว่าเพิ่นดีใจน่ะ มาค้ำมาคูนในว่าซั่น ก็สิมาค้ำมาคูนท่านเอามาอยู่นำเพิ่นเนาะ ความเมตตาของเพิ่น ให้พ่อแม่พี่น้องญาติโยมญาติธรรม เอาไปปฏิบัติเบิ่ง ถือ3อย่าง อย่าลืมศีลห้าเฮาเข้ามาเนี่ย มื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งเนี่ย อาจารย์เพิ่นจะ พาทำวัด ทำวัดได้เพิ่นไปนั่งสนทนาธรรมอย่าไปขี้คร้านฟัง ฟังเอาโลดอดเอานอนมื้อเดียวนั่นเฮาได้เข้ามาแล้ว เพิ่นเว้าแต่สิ่งดีๆมีเรื่องสิเว้าเท่านี้ล่ะขอให้โยมพ่อโยมแม่ ตั้งใจปฏิบัติธรรมปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้โยมพ่อโยมแม่ญาติธรรม เจริญรุ่งเรือง เจริญในธรรม เจริญทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ใดค้าผู้ใดขาย ผู้ใดรับราชการให้เจริญรุ่งเรืองในก้าวหน้า ให้อายุมั่นขวัญยืน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง มีเรื่องแค่นี้ละ ให้พระอาจารย์เพิ่นสวัสดี สาธุ